เราเจอว่ะทุกคน เฮ้ยตกมาในไหนเนี่ย ก็วันนี้นะคะเตยมาเล่นแบบหาปากกาใน Roblox นั่นเอง ซึ่งเตยเห็นหลายคนแบบเล่นเยอะมากเลยนะ แล้วแบบเกิดความอยากเล่นบ้างอะ่ะ มันก็จะมีให้ดูนะว่าปากกาในแต่ละสีเนี่ยมันมีความยากแบบไหนบ้างอันนี้ก็จะเป็นแบบ easy ก่อนนะคะ คือแบบง่ายๆ แล้วก็แบบเริ่มยากปานกลางอะไรประมาณนี้ก็มีหลายแบบมากเลยนะ เอ้ยนั่นไง เหมือนว่าเราจะเจอปากกาสีชมพูนะคะ แล้วก็ให้เราแบบกระโดดขึ้นไปบนแบบปากกาใช่ปะไม่แน่ใจอะแต่ว่าแบบเห็นคนอื่นเขาเล่นกันอย่างนี้จริงๆ ได้แล้วนะคะ แล้วประเด็นคือมันจะขึ้นยังไง อ๋อ ได้ละได้ละ ไม่ได้เหมือนเดิมแฮะอ๋อเหมือนว่าจะเจอแล้วนะคะ ใช่เจออันนึงแล้วมันเป็นสีม่วงต่อมาเรื่อยๆกันเลยว่าจะเจอไหมเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
Oh my god, what is that?
เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เราเจอแล้วก็คือมันเป็นแบบแซลมอนนะคะไหนลองดูก่อน อ่ะก็ลองเดินหาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แต่เชื่อว่ามุมพวกนี้เนี่ยมันต้องมีแน่นอน ต้องมีตรงไหนที่หลอกตาเราบ้างแหละ จริงๆ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block it, block it.
บ้านหลังนี้ เอ้านี่ไง เจอแล้ว อ่ะ อีกอันหนึ่งนะคะหุยอันนี้แบบบ้านหลังนี้มีเยอะมากเลยอะเฮ้ย อันนี้มีที่ลับนะคะ อาจจะอยู่ระดับปานกลางก็ได้ อ๋อ อยู่ง่ายจริงด้วย อ๋อ อยู่ง่ายจริงด้วย คิดว่าอยู่ยากนี่มันก็แบบยากอยู่นะ อาจจะอยู่ระดับปานกลางก็ได้ อาจจะอยู่ระดับปานกลางก็ได้ ในถ้ำนี้เรายังไม่ได้สำรวจ อุ้ยอันนี้มันก็ต้องแบบมี marker ยากๆแน่เลย อุ้ย นี่ไง เจอแล้ว อุ้ยอันนี้แต่ว่ายากแน่เลย เอ้า มันยังอยู่ใน easy อยู่อ่ะ จริงเหรอเนี่ย แต่ว่าได้หาทางออกก่อนดีกว่านะคะ เพราะรู้สึกว่ามันแบบ เฮ้ยนี่ไง เราเจอแล้วอุ้ยก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ ที่จริงแต่ว่าแบบ อันยากๆต้องอยู่ในนี้เยอะมากแน่เลย แต่ว่า หาไม่เจอ อ๋อ นี่ไง เจอแล้วอันหนึ่ง dummy marker แต่คิดว่าน่าจะยากนะอันนี้ ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
โอ้ my god อันนี้ยังง่ายอยู่เหรอ ยากแล้วนะเอาจริง ขอร้องกลับบ้านเถอะ โอเค แต่ก็กลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าหาทางออกไม่เจอจริงๆ คือมันยากมากอะโอเค บ้านหลังนี้เราเข้าไปแล้ว ถ้ำเข้าไปแล้ว แล้วก็พีระมิดไปดูแล้ว แต่ว่า เอ้านี่ไง นาฬิกา เรายังไม่ได้ไปดู ก็ลองไปดูกันนะว่านาฬิกาเนี่ยจะมีอะไรบ้าง แต่คิดว่าแบบมันน่าจะมีเยอะอยู่นะ จริงๆ เพราะว่าแบบมันดูดิ ดูแบบมันน่าจะมีเยอะหรือว่าแบบมียากๆบ้างแหละ เอ้านี่ไงเจอแล้ว โอเค ก็มาหากันต่อกันนะคะว่ามีห้องไหนบ้างที่เรายังสามารถแบบหาได้อยู่นะ เอ้ยนี่ไง เจอแล้วนะคะ ก็คืออันนี้น่าจะอยู่ระดับง่ายคือ ง่ายแบบเยอะมากเลยนะ ก็คือแบบ อันยากๆมันต้องอยู่ในไหนอะไมโครเวฟเงี้ยหรอ หรือว่าแบบหลังตู้เย็นอย่างเงี้ย มันก็ยากไป อุ๊ย แม่น้ำ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราเจอว่ะทุกคน เราเจอจริงๆ โอ้นั่นไงเราเจอแล้ว ปากกาสีน้ำเงินว่ะทุกคน โอเค เก็บ ได้แล้ว dark blue marker ใช่ปากกาไหมอะ เฮ้ย เหมือนจะเป็นปากกาขึ้นลา เอ้า เหมือนเราเจอปากกาขึ้นลานะคะ เมื่อกี้นี้ อันนี้นะ เนี่ย นี่ไงเราเจอแล้ว อันนี้น่ามั่นใจ ว่าง่ายนะคะ มั่นใจมาก เฮ้ย หรือว่าทุกคน ไอ้ท่อนี้มันแบบ มันต้องมีบางอย่างอะ ขนาดปลายังเข้าไปได้เลย เอ้ย เข้าไม่ได้อะทุกคน ต้องอันนี้แหละ มั่นใจ ก็ไม่ได้เหมือนเดิม โอเคค่ะ กลับบ้านดีกว่า โอเค มันบอกให้เข้าไปนะคะ ใช่ไหม
อะไรคะเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ตกมาในไหนเนี่ย แต่ว่ามันมืดมาก มองไม่เห็นเลย คือตอนนี้ตาเตยแบบเพ่งมากเลยนะ คือแบบ อ้าว นั่นไง ว่าแล้ว มันต้องมีทางเข้าไปสักที่อ่ะ นี่ไงเราเจอเพื่อนด้วยนะคะ ว่าไงเพื่อน
ออกไป
แต่จำปากกาไม่ได้แล้วมันเป็นแบบไหนเอาเป็นว่า มันไม่เชิงหรอกมั้งว่า เอ้ย นี่ไง ปากกาตะไคร่น้ำ โอเค เราเจอแล้ว โอเค ปากกาที่เตยได้นะคะ ก็คืออยู่ใน easy แบบเยอะมากๆเลย ก็คือแบบปานกลางก็คือไม่เจอเท่าไหร่นะคะ เจอแบบนิดเดียวหน่อยๆ2อัน3อันนะคะ แต่ว่าอันยากๆก็คือหาไม่เจอเลย ก็คือมันต้องยากมากๆอะ แล้วทุกคนดูอันที่แบบยากสุดเด็ดก็คือเตยจะเจอยังไงอะ แล้วเตยเพิ่งสังเกตนะคะ ว่ามันมีอันนี้ด้วย ก็คือแบบไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เตยมาต่อก็บอกกันได้เลยค่ะ หรือว่าแบบบอกก็ได้นะว่าปากกามันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย